สิพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดครับผม อยู่ป่า พอได้อยู่ พอได้เห็ดเผิ้งขมครับพี่น้อง อยู่ป่าชลประทานครับ ป่าแถวชายแดนเขมรครับพี่น้อง นี่ผมเก็บของไว้ เห็ดเผิ้งขมพี่น้องเอ้ย ผมก็พ้อ ผมก็แนมเห็น ผมก็เลย ผมก็จอดรถ ผมบ่กล้าย่างไปใกล้ครับ ย้านหลงป่าพี่น้อง ป่าใหญ่แฮงนี่ ป่านี่ทะลุลงไปฮอดเขมรครับพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องย่างชมเบิ่ง เพื่อสิได้เห็ดละโงกนำเขาพี่น้อง ป่าใหญ่นำพี่น้องครับผม โอ้ ดีอยู่พี่น้อง บ่ค่อยมียุง ยุงบ่มีพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องย่างเบิ่งก่อน นี่พี่น้องเอ้ย กำลังออกตูมน้อยๆ พี่น้อง เห็ดเผิ้งขม พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ ของประจำนวน โอ้ พี่น้อง ท่อน้ำไหล ทางน้ำไหลครับ โอ้ย น่า สิลองย่างเข้าไปสักหน่อย คนหาเห็ดหลายครับพี่น้อง คนหาเห็ดเยอะ เห็ดเผิ้งหวานบ่ทันออกดอก ออกแต่เห็ดเผิ้งขม โอ้ ป่าใหญ่เลย นี่พี่น้องเอ้ย พ้อละ พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งขม แม่นบ่น้อนี่ แม่นตัวนี้ โอ้ย พี่น้อง ดอกใหญ่เลยยาย ได้หลายบ่ นี่เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง เห็ดเผิ้งขม ฮะ เก็บเบิดแล้วบ่ บ่ ได้หลายบ่ยาย เห็ดละโงกป่านี่บ่ออกเนาะยายเนาะ ลองป่าชลประทานเนาะ แล้วแต่ดวงเอาเนาะยายเนาะ
มันหมดแล้วบ่
เบิ่งเด้อยาย ยายบ่ได้เก็บเห็ดเผิ้งขมตัวนี้
เก็บ เก็บคือกัน เห็ดเผิ้งขมคือกัน นั่นเห็ดถ่านเนี่ยสิเอาไปให้คนเฒ่า
เห็ดถ่านผู้เฒ่ามักแกงเด้เนาะ
เขาสิเอาไปแก้โรคอีหยังดอก
มันบานเบิด แถวบ้านบ่เป็นหยังเนาะยายเนาะ นี่เบิ่ง มันบ่ทันเฒ่าเนาะ ก็พอได้อยู่ดอกนี่ นั่น โอ้ย เห็ด มาเก็บเห็ดนำป่านำดงกับยายเนาะยายเนาะ มาพ้อยายแล้ววะ มันเป็นจั่งใดเบิดยาย มันถืกฝนตกแฮงเนาะยาย
ฝนแฮง วานมาอยู่แต่ว่าบ่ได้ โอ้ย สวยหมดเลย
ใส่ยาย หลายติยาย ยายหวาน ยายหวาน เราไปหาอยู่ป่านั่น เราได้หลายไหมยาย เราได้เห็ดละโงกเลย
บ่
แม่น มันเปื่อยเบิด หน่วยน้อยกำลังออกเนาะ นี่ หน่วยน้อยกำลังออก นี่พอกิโล จัก 2 กิโลก็ยังพอไข่เนาะ บ่เห็ด บ่ว่าเห็ด เว้าถึงว่าเห็ดไอ้ เห็ดเผิ้งไหม บ่ได้ไปฮอดพุ้นยายเอ้ย บ่ อย่าลงป่าเนาะ โอ้ มันเปื่อยเบิดเนาะยาย ถืกฝนแฮงโพดมันเลยเปื่อยเบิดพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ปาดขาดอก โอ้ย บั้งไฟไหม้ นำแถวป่ายูคามันบ่ออกบ่เนาะ มันหกโพดแม่ มื้อนี้บ่มีคนย่างบ่ เฮ็ดหยัง ก็คนหลายเนาะ คนเก็บเบิดเนาะ ทางพุ้นไหม ที่ทางนี้มันบ่มีไผมาดอก เปื่อยเบิด เห็ดเผิ้งขม ก็มาแต่ตี 4 เขาไต่ไฟเลยเนาะ เห็ดเผิ้งขมก็พอแล้ว ผมกินยังหลายดอก กินง่ายล่ะ ถ้าคนบ่หลายก็ได้หลายแหละ คนมาเก็บหลาย เขาเก็บไปขายเนาะ เห็ดราคาดีเนาะ นี่ก็กิโล 50 60 พุ้นได้ กิโลเป็นร้อยกันเลยนี่ เห็ดเผิ้งขมนี่บ่ได้ถืกเลยนี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งขมก็บ่ได้หาง่ายกันเลย แพงเหมือนกัน มีแต่ว่าสิผมเก็บเห็ดไปนำเขาอยู่เด้อ เห็นบ่ ก็ได้พอแกงได้แล้วนะ เห็นบ่ นี่ได้พอแกงแล้ว ใบคนนี้ถือว่า ถืกฝนแฮงเปื่อย เปื่อย เห็ดเผิ้งหวานมันออกเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งหวานยังก่อน รอก่อน โอ้ย นี่ สวยๆ เลยพี่น้องนี่ เก็บเห็ด เก็บเห็ด เจออีกแล้ว เห็ดเผิ้งขม ดอกเล็กๆ เลย ตูมใหญ่ๆ เจอ โอ้ หักเลย หักแล้ว อันนี้เซียนเห็ดขมครับพี่น้อง ไม่ใช่เซียนเห็ดระโงก เห็ดอย่างอื่นนะครับ เซียนเห็ดขม เซียนเห็ดเผิ้งขม ก็หาง่ายที่สุดแล้ว